สาววอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยอันดับ 14 ของโลก อัพร่างทองไล่ทุบโดมินิกันอันดับ 8 ของโลก 3-2 เซตอย่างเดือด โดยเซตแรกคะแนนต่างผลัดกันทำอย่างสูสี สู้กันจนถึงฎีกาเลยทีเดียว และเป็นความเฉียบคมของสาวไทยที่เอาชนะไปได้ หลังจากเริ่มแข่งในเซตที่ 2 ก็ดูเหมือนว่าทางโค้ชของโดมินิกันได้ทำการแก้เกมมา บวกกับสาวไทยก็มีการพลาดกันเองบ้าง เซตนี้เลยโดนสาวโดมินิกันทุบไป 16-25 ในเซตที่ 3 นี้นะครับ ทางโค้ชด่วนก็ทำการแก้เกมกลับ จะเห็นได้ชัดเลยว่าทางโดมินิกันเล่นกันแบบเครียดเลย และในเซตนี้โค้ชก็แก้เกมมาดีขึ้น แต่ก็ยังไล่ไม่ทันสาวโดมินิกัน เลยทำให้เสียเซตนี้ไปอย่างน่าเสียดาย 21-25 และในจุดพีคนะครับ ก็คือในเซตที่ 4 ก็เหมือนกับว่าทางโค้ชด่วนจะได้อัพร่างทองใส่สาวทีมชาติไทย แก้เกมลงไปแบบชนิดที่ว่าโดมินิกันเครียดตั้งแต่ผู้เล่นจนไปถึงโค้ชเลยทีเดียว ในเซตนี้จะเห็นได้ชัดเลยว่าสาวโดมินิกันเล่นกันไม่ได้เลย และเคลื่อนที่ช้ามาก บวกกับการเล่นเข้าขารู้อกรู้ใจกันแบบ 1000% หลังจากที่โค้ชด่วนได้อัพร่างทองใส่พวกเธอทำให้พลัง damage บวก 11 ในเซตนี้ รุนแรงชนิดที่ว่ากระโดดบล็อกยังไงก็เอาไม่อยู่ทำให้ในเซตนี้สาวไทยไล่ต้อนไปแบบสบายๆ 25-22 หลังจากผ่านไป 4 เกมทำให้ทั้ง 2 ทีมได้ไปทีมละ 2 เซต เลยทำให้ต้องไปตัดสินกันในเซตที่ 5 ก่อนเริ่มเกมโค้ชด่วนก็ได้ตีบวกเพิ่ม damage ให้สาวไทยจากบวก 11 เป็นบวก 15 คราวนี้พลัง damage รุนแรงเป็น 2 เท่า ยิ่งเล่นยิ่งเข้าขากันทำให้คะแนนยิ่งทิ้งห่าง และทำให้สาววอลเลย์บอลทีมชาติไทย ปิดเกมไปแบบไม่ยากนักด้วยคะแนน 15-11 การเอาชนะโดมินิกัน 3-2 เซตมันไม่ใช่เรื่องที่ง่ายเลยนะครับ เราไปฟังคอมเมนต์กันนะครับ ว่าทั่วโลกเขามีความคิดเห็นกันอย่างไรบ้าง หลังจากวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยไล่ทุบสาวโดมินิกันไปแบบสุดมัน 3-2 เซต และคอมเมนต์แรกท่านนี้ได้กล่าวว่า หมกมุ่นอยู่กับทีมชาติไทยอย่างแน่นอน ทุกครั้งที่พวกเขาทำคะแนน ฉันจะฉลองหน้าทีวี สวัสดีจากโปแลนด์ และท่านนี้ก็มาคอมเมนต์ว่า พวกเขาพยายามทำงานเป็นทีมและหัวใจของเหล็ก ชอบรอยยิ้มทุกคนตลอดการแข่งขัน สาธารณรัฐโดมินิกันทำได้ดีมาก ทั้งสองทีมทำผลงานได้ดี เล่มหนึ่งสำหรับหนังสือประวัติศาสตร์ อีกท่านหนึ่งก็กล่าวว่า สุดยอดสาวไทย คุณเอาชนะโลกอีกครั้ง และท่านนี้ก็มาคอมเมนต์ว่า ฉันมีความสุขมากสำหรับชัยชนะกับนักวอลเลย์บอลชาวไทย พวกเขาเป็นราชินีของ 5 ชุดในโลกวอลเลย์บอล อีกท่านหนึ่งก็กล่าวว่าไทยแลนด์เล่นด้วยความมั่นใจ ใส่ใจทุกแต้ม แถมอารมณ์ดีอีกต่างหาก สมแล้วกับชัยชนะนัดนี้ รอบ 2 จัดให้หนักกว่านี้นะครับ สู้ๆ คนไทย 70 ล้านคนเอาใจช่วย และเชียร์สาวไทยทุกๆคนจ้า ท่านนี้ก็มาคอมเมนต์ว่า ทีมไทยแกร่งจริงๆ สู้กับอันดับ 8 ของโลกได้อย่างยอดเยี่ยมไม่มีที่ติเลย อีกท่านหนึ่งก็กล่าวว่า ไทยทำให้ตื่นเต้นมากเกมนี้ ดูแล้วขนลุก ไม่คิดว่าสาวไทยจะชนะโดมินิกันได้ สาวไทยเขย่าโลกอีกแล้ว อีกท่านหนึ่งก็มาคอมเมนต์ว่า ตัวเล็กกว่า แต่สู้ด้วยหัวใจโคตรแกร่งมากค่ะ สาวไทยสุดยอด พวกเธอทำได้อีกครั้ง และอีกท่านหนึ่งก็มาคอมเมนต์ว่า นี่คือทีมเวิร์กที่ลงตัว น้องๆเก่งทุกคน ชื่นชมครับ และท่านนี้ก็กล่าวว่า ทีมเดียวจากอาเซียนที่ล้มยักษ์ได้ทุกเมื่อ และอีกท่านหนึ่งก็มาคอมเมนต์ว่า สาวไทยร็อก พวกเขาเพิ่งชนะทีมใหญ่ด้วยทัศนคติที่ไม่มีวันตาย การทำงานเป็นทีมและรอยยิ้ม ไม่มีอะไรสามารถหยุดจิตวิญญาณที่ยอดเยี่ยมของทีมนี้ได้ และท่านนี้ก็มาคอมเมนต์ว่า เมื่อไหร่ที่มีทีมวอลเลย์บอลชั้นนำมาแข่งกับไทย จะไม่ประมาทอีกต่อไป เพราะสาวไทยไม่กลัวและไม่เคยยอมแพ้ทีมไหนเลย ปีศาจน้อยหัวใจสิงห์จนบางครั้งความกล้าทำให้คู่ต่อสู้หวาดกลัว ยิ้มยิ้มยิ้ม คือกระสุนอันยิ่งใหญ่จากคนไทย อีกท่านหนึ่งก็มากล่าวว่า โดมินิกันเล่นดีมาก ทีมไทยเก่งที่สุด พวกคุณทำได้อีกแล้ว อีกท่านหนึ่งก็มาคอมเมนต์ว่า เกมดีมาก ตื่นเต้น ประเทศไทย คุณมีจิตวิญญาณที่เหลือเชื่อ ที่คุณไม่เคยยอมแพ้ กุญแจสู่ชัยชนะเหนือโดมินิกัน และท่านนี้ก็คอมเมนต์ว่า ชนะทั้งที่เสียเปรียบรูปร่างที่เล็กกว่า และอันดับโลกที่ต่ำกว่า ประเทศไทยรู้วิธีล้มคนตัวสูงได้อย่างไร ความมหัศจรรย์ อีกท่านหนึ่งก็มาคอมเมนต์ว่า ผลลัพธ์บอกชาวโลก ว่าทีมไทยไม่ใช่ทีมวอลเลย์บอลที่ดีที่สุดในโลก แต่พวกเขาสามารถเอาชนะทีมใดก็ได้ และคอมเมนต์ท่านนี้กล่าวว่า ผมเป็นคนเกาหลี แต่ผมสนับสนุนทีมไทย เพราะพวกคุณเล่นได้ดี มันน่าตื่นเต้นทุกครั้งที่พวกคุณเล่น และผมหวังว่าทีมเกาหลีจะกลับมายิ่งใหญ่อีกครั้ง และทั้งหมดนี้ก็เป็นคอมเมนต์ที่ทั่วโลกต่างชื่นชม สาววอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทย หากทุกคนฟังแล้วชื่นชอบ ฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ หรือแสดงความคิดเห็นใต้วิดีโอได้เลยนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ ไทยแลนด์สู้ๆ